ดีค่ะ ตอนนี้นะคะเนก็ถึงที่ อ่าบ้านราชวิถีแล้วนะคะ ที่งานโตโยต้านะคะ วันโตโยต้าบุพการีครั้งที่ สี่สิบ ค่ะ วันนี้นะคะเนก็มามอบความสุขให้น้องๆนะคะ แล้วก็จะมีนักล่าฝันมาอีก สอง คนค่ะ แต่ตอนนี้เขายังมาไม่ถึงค่ะ นัดเวลา สิบโมง แต่เนเป็นคนดีมากที่มาถึงก่อนเวลาประมาณ ชั่วโมงและสวยด้วยค่ะ
สวยด้วย
วันนี้ชุดเป็นลายถ้วย ถ้วยอะไรก็ไม่รู้ กับรองเท้า อ๋อ อันนี้เป็นลายถ้วยแมวใช่ไหมคะ และมีรองเท้า ลาย ลายแมว ใช่ไหม อาจจะใช่ค่ะ
แมวตรงไหนวะ
เสือดาวค่ะ เป็นญาติกับแมวไงเป็นตระกูลแมว
โชว์รองเท้าอีกทีนึงโชว์โชว์รองเท้าอีกทีนึง น่าโอเค
อ่า ใช่ค่ะ แล้วก็วันนี้เตรียมเพลงมา อาจจะซ้ำก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่ามันมีเวลาเตรียมตัวน้อยมาก คืออาทิตย์นี้ต้องหาเพลง มันเป็นไปไม่ได้ที่แบบว่าจะหาเพลงที่ไม่ซ้ำใช่ไหมคะ ต้องทนฟังไปก่อน
เป็นไปได้ เป็นไปได้ค่ะ เป็นไปได้ว่ะ
เปลี่ยนใหม่แล้วเป็นยังไงล่ะคะวันพ่อ เออ ก็
ก็มีคนช่วยร้องไงอ่า
ก็เป็นอย่างนั้น
ถูกถูกลองช่วยกัน
ใช่ลองช่วยกันค่ะทุกคน
ร้องช่วยกัน ช่วยกันร้องดีกว่าไหมวะ
อะไรนะ
ร้องช่วยกัน
ลองช่วยกันค่ะทุกคน
ช่วยกันร้อง
ช่วยกันร้อง
เอ้า มันก็ความหมายเดียวกันน่ะ
ภาษาอังกฤษไงแบบแปลจาก
ภาษาอังกฤษมา ช่วยกัน
นี่จุดเช่กันร้อง
ขอนแก่นเขาพูดอย่างนี้เหรอ
เอ้า กรุงเทพไม่พูดเหรอเฮ้ยกรุงเทพไม่พูด
แล้วก็วันนี้ มีน้องๆเยอะมาก เห็นน้องๆเขาแต่งตัวมาเต้นกันแล้ว วันนี้เนจะได้เต้นกับน้องๆไหมต้องรอติดตามดูค่ะ แล้วก็อาจจะมีการอาแจกของให้น้องๆด้วยค่ะ
มีระบำหน้าท้อง
รู้สึกแก่ขึ้นมา อะไรนะ
จะมีระบำหน้าท้องแน่เลย
ระวังหน้าท้องเหรอ
นี่ไงน้องๆอ่ะ
เนก็มีค่ะเนมีแต่หน้าท้อง แต่ระวังไม่
ถ้าเนทมีแล้วพวกพี่คืออะไรวะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวพบกันนะคะ ว่าเนจะร้องเพลงอะไรค่ะ และจะทำกิจกรรมอะไรกับน้องๆค่ะรอติดตามค่ะ